เชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หรือ RCEP ในส่วนที่กระผมจะมองต่างนะครับท่านประธานครับเพราะหลายท่านก็อภิปราย ว่ามี ผลประโยชน์อย่างไรที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยโดยเฉพาะ ทางการค้าที่มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น แต่ในมุมมองของผมครับ มันมีดีและก็มีเสียครับท่านประธานครับ คือถ้าการเจรจา นะครับเราได้ประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชน ทั่วประเทศ โดยเฉพาะสมาชิกผู้แทนเราเนี่ยนะครับย่อมเห็นด้วย แต่ทางกลับกันครับในสิ่งดีมันก็มีสิ่งเสียครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างครับเรื่องการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ด้านการค้าบริการหรือการลงทุนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะด้านแรงงานด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้ามีการค้าที่มีการขยายตัวมากขึ้น ก็จะมีการแย่งแรงงานครับท่านประธานครับ จะทำให้แรงงานนะครับในส่วนหนึ่งขาดแคลน ประเทศไทยเรามี ความขาดแคลนด้านแรงงานมานานแล้ว นะครับอีกอย่างหนึ่งครับถ้ามีการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ประเทศไทยเรายังไม่สามารถที่จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆสู้ต่างประเทศได้ ธุรกิจต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนมือเป็นของคนต่างชาติได้มากขึ้น อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่า ผู้ที่ไปเจรจานะครับเราคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้เรามีการป้องกันอย่างไร ในโอกาสการส่งออกเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากมีการปรับลดภาษีเนี่ยนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งครับผมเชื่อว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มธุรกิจรายใหญ่ แต่ขณะเดียวกันการแข่งขันราคาเนี่ยนะครับ มันย่อมมี SME ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งเขาขายสินค้าในราคาถูก ก็จะมีประเทศใน RCEP นี่นะครับส่งสินค้า เข้ามาที่มีคุณภาพต่ำราคาถูกกว่า มีผลกระทบแน่นอนครับกับผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะการทะลักเข้ามาของสินค้าทางด้านการเกษตร ซึ่งหลายครั้งครับ หลายฤดูกาลเนี่ย เกษตรกรคนไทยเรายังไม่สามารถปรับตัวได้ เรายังทำ การเกษตรแบบ พึ่ง ธรรมชาติ ถูกไหมครับไม่มีการปรับปรุง ทางด้านเกษตรสมัยใหม่เนี่ย ฉะนั้นการ ผลิตทางด้านเกษตรเรามีผลผลิตต่ำ จึงทำให้ต้นทุนเรามีสูงมากนะครับ ฉะนั้นสินค้าการเกษตรที่ทะลักเข้ามาจากประเทศ RCEP นั้น ย่อมส่งผลกระทบ กับเกษตรกรไทยอย่างแน่นอนโดยที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ประเด็นนี้ท่านสามารถนะครับท่านจะทำอย่างไรท่านจะป้องกันอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งครับ ในเรื่องการจดสิทธิทางปัญญาเนี่ยครับลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ย เราเองนะครับยังไม่มีทุนในการวิจัยรัฐบาลไม่สามารถที่จะส่งเสริมทางด้านนี้ได้นะครับเรื่องการสกัดสารต่างๆออกมาจากสมุนไพรหรือพืชต่างๆเรายังไม่มีความชำนาญครับ หรือการขอสิทธิบัตรต่างๆ ในประเทศไทยเราเองก็ตามเนี่ยนะครับใช้เวลาขอ1 ปีครึ่ง2 ปี ซึ่งเรามีข้อด้อยตรงนี้แล้วเราจะแข่งขันกับเขาได้อย่างไรครับ เราจะสามารถป้องกัน สมุนไพรหรือพืชทางการเกษตรเราได้อย่างไร ผมอยากให้ท่านผู้ ไปเจรจานะครับช่วยอธิบายแล้วก็ให้ความมั่นใจหน่อยหนึ่งว่า ถ้าเกิดเรามีความเสียเปรียบทางด้านนี้ถามว่าเราไปเจรจาการค้ากับเขาเนี่ย แล้วเราไป ยอมรับข้อตกลงแล้ว แต่สุดท้ายประเทศไทยเราไม่ได้อะไรเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรรายย่อย หรือผู้ประกอบการรายเล็กนะครับอยากจะขอความมั่นใจกับท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ